สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอีสานบ้านท่าช่วง มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ครับหม่องเก่าครับ อยู่หลังนาเนาะครับ อยู่ข้างห้วย ต่อจากแม่น้ำสงครามเนาะครับเนาะ ที่นำไป เฮ็ดเมนูครับมื้อนี้ เฮ็ดเมนูโหยยหมูเนาะครับ ใส่หน่อไม้ <coughs> ใส่หน่อไม้นำครับมื้อนี้ หลังจากหาสี่หามือขึ้นหลังนะครับ ไปแล้วมันสิเกิดทันบ่ครับเราไปเบิ่งกัน ฝนตกครับเมื่อวานนี้ <laughs> ซุ่มหน่อไม้ตับเต่าครับนี่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวรอมันใหญ่ก่อน กำลังโปงนอเนาะ นี่ครับ น่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าครับเขาเจ้าเรียก อันนี้นอเป็นคู่เลยครับ อันนี้เป็นห้อยตัดเก่าด้วยครับ มันขึ้น ขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วอันกับบ่ทันได้ใหญ่ครับ อันนี้เขาเอิ้นนอตับเต่านะครับเนาะ มันออกจากไอ้ ต้นมันครับ รุ่มนี้หน่อยอยู่เนาะครับเนาะ <coughs> รอยเป็นยังไงครับ แต่ซ้ำนี้ก็หน่อยอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ พอได้อยู่ครับ เราตัด มาฮอดบ้านแล้วครับ ก็ บ่ได้หลายปานใดนะครับก็พอกิน มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดใส่โหยยครับใส่หมูครับโหยยหมู อันนี้ก็เป็นส่วนขาเนาะครับเนาะ ทำวิธี โหยยนะครับ โหยยเราก็สิมี หลักๆก็สิมีนี่ครับน้ำกระเทียมดองขาดบ่ได้เลยครับ แล้วก็เครื่องพะโล้ครับ พริกแกง พริกไทยนะครับ แล้วก็พริก พริกกระเทียมนะครับเนาะ โอ้พันโหลมาทางไหนนะครับเนาะ
โอ้
เฮ็ดงานวะ
มาตัด ทงหน้าครับ มาตัดทงหน้า
เปิดร้านซ่อมอยู่โรงนา ใส่พริกลงไปครับแต่ว่าคันมีพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งนะครับเพราะว่า บ่มีบ่เป็นหยังครับเพราะว่าใส่พริกแกงอยู่ ใส่กระเทียมนำครับ ตำแล้วเราก็ตามด้วยตะไคร้ข่าเลยเด้อครับที่ซอยไว้ สิได้หอมๆนะครับ นี่พริกไทยเม็ดเด้อครับ ใส่สองห่อก็ได้ใส่ห่อหนึ่งก็ได้ครับ เครื่องโหยย ครับ <laughs> ขออภัยด้วยครับ เคี่ยงเสร็จแล้วก็ใส่ปรุงไปในหม้อเลยเด้อครับ สินำไปคั่ว ใส่ไฟนะครับเนาะ แต่ว่าโหยยแต่ละเที่ยเที่ยหนึ่งนี่รสดีห่อละห้านี่ใส่เบิดเลยครับที่มันสิลงโตเลย อันนี้ก็เครื่องพะโล้เครื่องโหยยแหละครับ แต่ว่าซุมเป็นไม้ตำใส่กันแล้วเนาะ เพิ่มด้วยซอสครับเพิ่มความนัวจักหน่อย น้ำปลาครับ มันหอยจักหน่อยครับ หน่อไม้ของเราก็ต้มแล้วนะครับเนาะ ต้มประมาณสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีครับ ต้มให้น้ำ ขมมันออกจักหน่อยนะครับแล้วก็มาคั่วใส่กัน ไปไปข้างหม้อเลยครับบัดนี้ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ ใส่น้ำลงไปเลยเด้อครับ เดี๋ยวสิตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ น้ำมันบกจักหน่อยนะครับ เราเบิ่งเลยครับบัดนี้ เก็บผักอีเลิศครับอยู่ข้างเรือน ต้นนี้ก็ปลูกเองเนี่ยนะครับ กินกับโหยยนี่เข้ากันขนาดครับ อันนี้ก็ใบกะเพรานะครับเด้อกำลังงาม ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านคือกันครับ ไว้ใส่ตอนปรุงหม้อนะครับมันสิหอม ตบท้ายนะครับ ต้มได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ประมาณนี้แหละก็สุกแล้วครับ ผมซิมเบิ่งแล้วเนาะ มันบ่เหนียวแล้วครับ อื้อหอมห่วยๆเลยครับ ปรุงหม้อเลยครับบัดนี้
น่าอยู่ถึงไหนอยู่
โอ้หอมห่วยเลยครับ ขาจอกหมู มีกระดูกนำนี่แหละแนวมันแซ่บ
เบิ่งเบิ่งสิกินให้เบิ่งว่าซั่น มาพี่น้อง
มาเด้อครับเด้อมากินนำกันบัดนี้ ถ้าปกติโหยยมันสิมีแก้วนำนะครับแต่ว่าผม ผมบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าผมสิเฮ็ดแบบนี้กับพันได้คือกันครับ กินนำกันครับ อู้ร้อนๆเลย อืม นี่ครับ วันนี้มีไอ้ทรายมากินน้ำวันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดโหยยสู่กินครับ ก็พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามบ่าวอีสานบ้านท่าช่วง ขอบคุณครับ
กูกำลังไปได้ล่ะ ว่าสังเวียน นอกจาก